สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆจากสวนน้อยจ้ามื้อนี้ฮ้อนจ้ามื้อนี้ฮ้อน แล้ววันนี้ที่ตรงนี้ว่างจ้าหม้องแปลงตรงนี้ว่างก็เลยว่าจะมาปลูกมะเขือเทศแหน่แล้วก็พริกแหน่ที่เราเพาะเมล็ดไว้ช่วงอากาศหนาวๆนี่จ้ะเพิ่นก็ได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่จะเป็นน้ำซาวข้าวที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าสุก็ได้เริ่มเรื่องต้นมะเขือเทศกับพริกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่านี่สามต้นนี่จะเป็นที่ว่าหมู่คนบราซิลเพิ่นฝากไว้ให้จ้ะ จะเป็นมะเขือเทศสีเหลือง แต่ว่าที่สุจะปลูกมื้อนี้จะเป็นมะเขือเทศน้อยจ้ะสีแดงจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะก็เพาะไว้ตั้งแต่ช่วงอากาศหนาวๆนะจ้ะบัดนี้เพิ่นโตแล้วก็เลยจะลองเอามาปลูกไว้ที่สวนจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆต้นมะเขือเทศมื้อนี้ฮ้อนคัก นี่ต้นพริกจ้ะพริกนี่ก็เพาะเองหมดจ้ะจ้ะแปลงแต่ละแปลงพรวนดินจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ให้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยสุก็ได้เจาะหลุมตามไซส์ของกระถางเนาะแต่ว่าเขือเทศนี่จะเอาปลูกลงลึกๆจักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าต้นเพิ่นเริ่มโตหลายแล้วจ้ะเดี๋ยวเรามาลองปลูกกันเนาะเนี่ยสุก็ได้จัดระยะห่างพอสมควรเรียบร้อยแล้วจ้ะจ้าเพื่อนๆก่อนปลูกสุก็ได้จัดกะระยะห่างพอสมควรแล้วเราก็จะมาขุดหลุมตามไซส์ของกระถางเนาะจ้ะนี่เป็นมะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศน้อยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยขุดหลุมเรียบร้อยแล้วก็จะเอาขี้ไก่เนี่ยสุก็ได้เตรียมใส่โจกไว้จะได้หยิบจับง่ายๆนะจ๊ะนี่เนาะแล้วก็ประมาณหยิบมือหนึ่งจ้ะเพื่อนๆบ่ใส่หลายนี่จ้ะประมาณนี้เนาะหยิบๆเอาจ้ะแล้วก็ใส่ลงไปที่ก้นหลุมจ้ะก้นหลุมนี่เนาะโรยๆจ้ะให้ห่างๆกันจักหน่อยเนาะแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเด้อเนี่ยเบิ่งแหน่เบิ่งแต่เงาสูแหน่ว่าเพิ่นแดดคักบ่มื้อนี้นี่จ้ะเป็นน้ำหมักน้ำซาวข้าวที่สุกผสมน้ำเรียบร้อยแล้วกรอกใส่ขวดไว้นะจ้ะจะได้หยิบจับง่ายๆนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยขนาดนี้เนาะเดี๋ยวให้น้ำเพิ่นซึมลงไปในดินก่อนจ้ะจ้ะหลังจากที่น้ำเพิ่นซึมลงไปในดินเนาะก็เอาดินที่นี่จ้ะที่อยู่ข้างบนนี่จ้ะที่เราขุดออกไปเมื่อกี้เนาะเอาโรยๆทับขี้ไก่จักหน่อยจ้ะเพราะว่าต้นกล้าของเราเพิ่นทันได้ชินเนาะจ้ะเนาะเราจะค่อยๆให้เพิ่นเจริญเติบโตแล้วไปรับปุ๋ยอยู่ข้างล่างนะจ้ะนี่ก็เอา ต้นกล้าออกจากกระถางเรียบร้อยแล้วก็นี่จ้ะเตรียมปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ต้นเพิ่นจะยืดบ่รึจั่งใดจ้ะแต่ว่าก็จะลองปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยจ้ะ เอาลงไป นี่จ้ะมือสุบังบ่น้อนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ เนาะเอาลงไปลึก ลึกไอ้ กว่าดินที่อยู่ในแปลงนี่จ้ะ จักหน่อยแล้วก็เอาดินมากลบๆข้างๆเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่เนาะ นี่จ้ะก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ เอามือเรากลบข้างๆต้นเพิ่นจักหน่อยเนาะ เพื่อกันการโอนเอียงแล้วก็ตัดใบที่อยู่ข้างล่างนี่จ้ะ ตัดออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าใบรู้สึกว่าเพิ่นใบเพิ่นจะหลายนี่จ้ะประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะ ลองปลูกเบิ่งจ้ะ จ้าเพื่อนๆหลังจากที่ปลูกแล้วก็เราก็มาสังเกตเบิ่งเนาะ ถ้ามีใบที่อยู่ข้างล่างที่ติดกับดินนี่จ้ะตัดออกไปเลยจ้ะ เพื่อจะไอ้บ่ให้ ถ้าใบหนึ่งเพิ่นติดอยู่กับดินแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดให้ต้นเพิ่นโอนเอียงนำแล้วก็ จะเป็นการนำแมลงนี่จ้ะ ไปกัดกินต้นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องระวังให้เพิ่นก่อนจ้ะหลังจากนั้นก็รดน้ำจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะสุก็ได้ลำเลียง ต้นกล้าผัก ต้นมะเขือเทศแล้วก็พริกจ้ะ ใกล้ๆมือเนาะเราจะได้หยิบจับง่ายนะจ้ะ ช่วงนี้ก็อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงหลายจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมื้อฝนตก เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวกลับมาจั่งซี้น่ะจ้ะ ปรับตัวก็บ่ทัน บางมื้อยามกลางวันร้อนยามกลางคืนมาก็ฝนตกแล้วยามมื้อเช้ามาก็อากาศหนาวก็มีจ้ะ นี่จ้ะพืชผักก็คือกันเนาะ ช่วงที่เพิ่นกำลังปรับตัวกับดินใหม่นี่จ้ะเพื่อนๆเราก็อย่าเพิ่ม ไปเติมนั่นเติมนี่ให้เพิ่นหลายเนาะค่อยค่อยให้จ้ะเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์เนาะ ต้องค่อยค่อยให้เพิ่นเจริญเติบโตไปนะจ๊ะ หลังจากที่ปลูกมะเขือเทศแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกพริกจ้ะ นี่เป็นพริกที่เพาะเมล็ดเองจ้ะเพื่อนๆได้ต้นส่ำนี้แหละ หลุมนี่ก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วเฮ็ดคือกันกับ ปลูกมะเขือเทศนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ แล้ว ต้นพริกนี่จ้ะเนี่ยเวลาเราจะเอา ต้นกล้าออกจากกระถางก็เอามือเรา คลีบๆไว้คลีบต้นเพิ่นไว้แล้วก็คว่ำลงไปนี่จ้ะ นี่จ้ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะกันต้นเพิ่นหักนำจ้ะกันใบหักพร้อมจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยพอได้แบบนี้แล้วเราก็ เอาลงไปปลูกในหลุมเลยจ้ะ หลุมนี้ขั้นตอนเดียวกันกับการปลูกมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เอากบลงไปจักหน่อยเนาะ ให้เพิ่นต่ำกว่าดินใหม่ในแปลงนี่จ้ะ ประมาณข้อมือหนึ่งก็ได้จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาดินที่อยู่ในแปลงนี่เนาะ กลบ กลบดินเก่าไปเลย ดินที่มากับกระถางนี่จ้ะ กลบเรียบร้อยแล้วก็กดข้างๆต้นเพิ่นนี่จ้ะเนาะ กันโอนเอียงจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วหลังจากนั้นสุปลูกหมดทุกต้นแล้วสุก็จะรดน้ำพร้อมกันเลยจ้ะ จ้ามาเด้อเพื่อนๆมาซอยสุปลูกพริกกับมะเขือเทศจ้า แล้วก็มาลุ้นนำว่าสิได้กินบ่นี่ เทิงนกเทิงกาหลายจ้า สวนน้อยนี่ โตตุ่นก็มี บางเทื่อโตตุ่นเอามา มาเจาะกินรากฟักทองสุน่ะ บ่ได้สิได้กินบ่ฟักทองนี่จ้าเพื่อนๆเนี่ย โตตุ่น สุบ่เคยเห็นโตเพิ่นดอก แต่ว่าก็เห็นที่รอยเพิ่นที่เพิ่นควันดินขึ้นมาจั่งซี้น่ะจ้ะ แล้วบัดนี้ป้าข้างสวนเพิ่นก็บอกว่า เนี่ยเป็นรอยของโตตุ่นจั่งซี้น่ะจ้ะ บ่เคยเห็นดอกจ้ะ แล้วเดี๋ยวสุปลูกพริกตามจำนวนที่เอามาก็ประมาณสี่ห้าหกต้นนี่จ้ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วก็จะได้รดน้ำเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะหลังจากที่ปลูกต้นมะเขือเทศ ต้นพริกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะก็รดน้ำให้เพิ่น เวลารดน้ำเราก็อย่าไปรดให้ตรงต้นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ รดไปข้างๆต้นเพิ่นจ้ะ แล้วก็รดให้ชุ่มชื้นแล้วก็จะให้พยาบาลหาเศษหญ้าแห้งนี่จ้ะมาคลุมหน้าดินให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ จ้ะก็ได้รดน้ำให้ต้นพริก แล้วก็มะเขือเทศเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เบิ่งเพิ่นจะรอดให้บ่นี่ก็จะมีต้นกล้าผักชีแหน่ ต้นงาแหน่ ผักคาราชินาแหน่ที่เพิ่นเกิดเองจ้ะ เดี๋ยวสุก็จะปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ก็รู้สึกต้นกล้าจะไอ้นี่เหี่ยวๆอยู่ บ่เป็นหยังดอกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราปล่อยไปจั่งซี้ก่อนเนาะ นี่จ้ะ ต้นผักชีก็มี ต้นมะเขือเทศจ้ะปลูกเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าผู้ใหญ่บ้าน เราหา ใบไม้แห้งหญ้าแห้งมาไว้สำหรับจะกลบ หน้าดินให้เพิ่นก่อนจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศก็ ฝนตก ทั้งแดดทั้งฝนก็มีจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเบิ่งบรรยากาศ ในสวนก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็ จะได้มารื้อผัก ที่ว่าเพิ่นแก่ๆแล้วออกไปบ้างจ้ะจะได้ปลูกผักอื่นจ้ะ เพื่อนๆผู้ใหญ่บ้านก็ได้หาหญ้าแห้งมาให้สุแล้วนี่จ้ะ กลบเอาหญ้ากลบก็กลบข้างๆต้นเพิ่นเด้อจ้ะอย่าไปกลบไอ้กลบทับ ต้นเพิ่นนะเพิ่นจะหักจ้ะนี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะ อุปกรณ์ในสวนของเรานี่หาได้ในสวนเลยจ้ะหญ้าแห้งนะจ้ะเพื่อนๆเป็นต้นหญ้าหรืออิหยังนี่จ้ะเราอย่าเอาดอกแก่เพิ่นมาคลุมหน้าดินเด้อจ้ะเพื่อนๆจะเป็นการไป ขยายพันธุ์ให้เพิ่นเด้อถ้าเป็นต้นหญ้าแห้งนะจ้ะใบดอกแห้งๆเพิ่นนะจ้ะ พวกสุจะเก็บออกเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ